เก่งขึ้นจะตายนี่
โอ้ยเหนียวคักเนาะ
เออเดี๋ยวค่ะ บ้านค่อยงอกมันก็บ่อึดมื่นจะมาให้เราเราอยากได้งอกมัน เออช่วยไปปลูกไว้เนาะมันดี
บ่มีก็เอามาเอา
เออค่อยมาหาเจ้าสองรอบสามรอบเขาว่าเราไปทุ่งนาบ่มีบ่ทุ่งนา
บ่บ่มี
บ่มีเนาะ
ข้อยก็อยู่นี่เด้ข้อยสิไปไส
ว่าวานนี่คนมาสองรอบห้องหาเจ้าบ่มีน่ะน่ะมีน้ำอยู่บ่
มีทุกก้อนจะก็เอาอยู่ไป
เออชุบเอาเขาเอาถ้าถ้ามันแห้งถึงมันจะบ่มีน้ำ
เออบ่มีกระจามัน
เออ มี
เอาลงมาโลด
เอาลงมาเบิ่ง
เดี๋ยวฝ่าแล้วรถรถรถเดี๋ยวฝ่าแล้วรถมาอยู่
เดี๋ยวพ่อจะหันได้รถไกลก่อนเด้อทุกรถเข้าบ่เป็นหยังดอกรถเอาลงโลกบัดนี้
เอาลงมาเนี่ยรถเข้ามาน่ะโบราณก็โอ้ย
โอ้ย ตกโอ้ยเครื่องใส่เลย
ได้หรอกลงตรงนี้
มันเป็นยังดอกมันใกล้ต้นข้าวเอาลงทางทางบ่ได้บอกโยนเทรถเอาบนน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ลง
อืม
อีกหน่อยนึงว่ะ
อีกคนหนึ่งอยู่หัวนั่น
อ่อนมาให้ไอ้กิน อ่อนก็มากิน
ยังไม่ทันได้เบิดอีกคนหนึ่งอยู่หัว
อ้าวเก่งคักขนมพร้าว
เออ
ฝีมือแห้ง
หอดเนี่ย
แน่นอนแน่นอนยก
ไอ้ไอ้ปอกไอ้ไอ้ปอกยังเอา ไอ้ปอกไอ้เด้อจะเห็นขนมบ่ไอ้ปอก
พ่ออันยังอยู่ทางหัว
มึงมีน้ำบ่
มันนี่น้ำก็นี่เนื้อดีอยู่
เออเบิ่งดูตาผ่าเบิ่งเออ สิไปเบิ่งบ้านยายหันถ้าจะได้อยู่มันหลายต้นเนาะ
หลายต้นอยู่กับสี่ห้าต้น
เออ
เรียงกันเลย
เออ
มีหน่วยก็มีก็ได้แต่ แถวนี้คมบ่มีบ่พังบ่มีหน้าหนอดต้นเผา
บ่มี มีอยู่ค่อยเอาคู่มือสุกเมื่อวานนี้ค่อยก็มา วานนี้ก็ได้เต็มลำรถไปเอาที่สระป่าน่ะ ทางเส้นนั้นมี
โอ้โอ้น่ะแถวๆน่ะเออเออเออ
เออเออเออเขาต้องออกไปพี่เหมือนเดิมเนอะเลือดนี่บ่ได้บ่
ออกได้ก็โคก
เออโค้งเอาเออนั่นแหละคอยบอกโค้งไปหั่นล่ะ
บ้านท่ามปลาน้ำหลายตัว
เออที่ฟาร์มป่าหั่นล่ะ
บ้านพ่อต้นอิน
เออ
ไป
ลุงลุงเขาอีกอันลุงลุงทุกคนหาเบอร์โทรให้ไว้ให้ไว้
แถวนั้นก็มี
คืออย่างมัน